ส่วนการเปิดตัวครั้งสำคัญของการเมืองเมื่อวาน
อืม
ผมก็ไม่คาดคิดนะแต่ตังหงิดตังหงิดแล้วไปใช้บ้านท่านรัฐมนตรีอดีตอดีตรองนายกสุวัจน์
เซอร์ไพรส์ค่ะ
ลิปตพัลลภ
ค่ะ
ประธานชาติพัฒนาแถลง
ค่ะ
กรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้า จับมือกับประธานพรรคชาติพัฒนา คุณสุวัจน์บอกผมเชิญเองเลย เชิญมาร่วมพรรคชาติพัฒนา แต่คุณกรณ์ก็บอกว่าผมไม่ได้ยุบพรรคกล้านะ
อืม
พรรคกล้ามีอยู่นะ แต่ผมคุยกับทีมงานพรรคกล้าแล้วจะมากับผมหมดอ้าว แต่พรรคกล้ายังอยู่ คุณสุวัจน์บอก ชาติพัฒนาต้องการจะกลับมา มีบทบาทสำคัญเป็นพรรคการเมืองประนีประนอมเพื่อเศรษฐกิจตอนนี้เป็นช่วงเวลารอยต่อที่สำคัญ แล้วถ้าได้คุณกรณ์มาซึ่งคุณกรณ์ตอบรับแล้วนะ
ค่ะ
คุณสุวัจน์นี่ถึงขนาดบอกว่ายังไงรู้ไหมตูน นี่คืออดีตรัฐมนตรีคลัง นี่คือขุนคลังระดับเอเชีย
อืม
นี่คือขุนคลังระดับโลกอันนี้คุณสุวัจน์พูดนะผมไม่ได้พูด
ว่า ระยะเวลา
นั่น
ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็เหลือด้วยประสบการณ์ของท่านก่อนที่เคยทำงานภาคเอกชน
ขณะเดียวกัน มันจะเป็นส่วนผสมของเศรษฐกิจกับการเมือง